ในทางพุทธศาสนาของเราเนี่ยนะคะ การให้ทานมีผลมาก การให้ทานเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นอกเหนือจากการปฏิบัติ การถือศีล การทำสมาธิ หรือการใช้ปัญญาพิจารณาข้อธรรมต่างๆ อันนั้นเป็นเรื่องของการปฏิบัติ แต่ว่าทานนะพุทธองค์ทรงตรัสอยู่เสมอๆ ในสมัยพุทธกาลมีคนยากจนอยู่มากมาย ดังนั้นพุทธองค์จึงเน้นความสำคัญในเรื่องของการให้ทานนะคะ บางครั้งเราอาจจะมีรูปร่างหน้าตาที่งดงาม สวยงาม เพราะเรามีศีล เรามีความฉลาดเฉลียวในอันที่จะทำบุญทำกุศลต่างๆเนี่ยนะคะ หรือว่าฉลาดเฉลียวในการประกอบอาชีพ ทั้งนี้เพราะเราปฏิบัติธรรมหรือให้ธรรมทานอันเป็นเครื่องที่ทำให้เกิดปัญญา ในสมัยพุทธกาลมีเรื่องราวของนายคนหนึ่งนะคะ เป็นคนยากจน ชื่อว่าเอกสาดก สาดกนะคะคือผ้า ผ้าห่มผ้านุ่งอย่างเงี้ยนะคะ เอกะคือผ้าห่มผ้านุ่งเพียงหนึ่งเดียว เอกสาดกหมายความว่านายคนนี้ยากจนถึงขนาดมีผ้านุ่งเพียงผืนเดียว ถ้าวันไหนภรรยาจะออกไปธุระก็เอาผ้าสาดกอันนั้นน่ะห่มออกมา ตาแกก็จะเปลือยอยู่ที่บ้าน และถ้าวันไหนนะคะ ตาเอกสาดกคนนี้จะออกไปธุระ ภรรยาก็จะเปลือยอยู่ที่บ้าน ดังนั้นทุกคนจึงเรียกแกว่าเอกสาดกนะ มีผ้าเพียงหนึ่งเดียว วันหนึ่งเอกสาดกนะเดินผ่านในที่ที่พุทธองค์ทรงแสดงธรรม เกิดความเลื่อมใสได้ฟังสุรเสียงของพุทธองค์กังวานแจ่มใสน่าฟัง ก็ไปนั่งพนมมือฟัง ในเวลานั้นพุทธองค์ทรงตรัสถึงผลของการให้ทาน นับตั้งแต่นะคะ ให้ทานบุคคล ให้ทานพระอริยะ ให้ทานเรื่อยไปแล้วก็บอกว่า ทานที่มีผลมากที่สุดคือสังฆทาน คือถวายให้เป็นของสงฆ์ อันนั้นเป็นผลมากอธิษฐานได้ แม้กระทั่ง เป็นพระพุทธเจ้า ในเอกสาดกเกิดความเลื่อมใสอยากจะให้ทานบ้างนะคะ นอกจากนี้พุทธองค์ยังตรัสถึงผลของการให้ทานว่าจะเป็นผู้ที่มีโภคทรัพย์ ดังเช่นพระศิวลี ซึ่งวันหลังจะเล่าให้ฟังนะคะ แต่ว่าในเอกสาดกคนนี้เมื่อฟังแล้วอยากจะให้ทานบ้าง ก็ตั้งใจ แต่ทั้งเนื้อทั้งตัวแกก็มีผ้าอยู่ผืนเดียวนั่นแหละค่ะ แต่จิตนั้นเลื่อมใสเต็มที่แล้ว ในยามต้นเมื่อฟังธรรมเรื่องหนึ่ง พอจะถอดก็นึกถึงพรามณีภรรยา ถ้าเอานี้ไปแล้ว ตัวเองไม่นุ่งไม่เป็นไรใบไม้นุ่งห่ม ภรรยาจะทำยังไง จากนั้นพระองค์ก็ทรงเล่าเรื่องราวต่างๆ เรื่องของพระศิวลีพระอรหันต์บ้าง เรื่องราวของเศรษฐีต่างๆบ้าง ในยามที่สองนะ ในสาดกก็จะถอดอีก ก็นะจิตใจก็ยังลังเล ในที่สุดเมื่อพระพุทธองค์ทรงตรัสเล่าซ้ำอีกนะคะถึงเรื่องราวของอื่นๆหรือผลของการให้ทานในยามสุดท้าย นะคะในเอกสาดก ไม่มีความสงสัยแล้วก็เปลื้องผ้าออกแล้วก็ส่งเสียงขึ้นมาว่าเราชนะแล้ว ในขณะนั้นณเชตวันมหาวิหารพระเจ้าปเสนทิโกศลก็นั่งฟังอยู่ด้วยนะคะก็แปลกใจว่า คือถ้าตัวเองเนี่ยเอ่ยเปล่งวาจาว่าชนะแล้วหมายถึงชนะศึก แต่ปรากฏว่า เอกสาดกเป็นคนยากจนคนหนึ่งทำไมถึงเปล่งวาจาชนะแล้ว เมื่อไต่ถามก็ได้ความว่าเขาชนะใจตนเองค่ะ พระเจ้าปเสนทิโกศลมีความเลื่อมใส ในความรู้สึกหรือการให้ทานของนายเอกสาดก ก็เลยประทานนะคะทุกอย่างเป็นคู่หมด คือหมายความว่าโคนะคะโคคู่นะคะช้างคู่คือประทานทุกอย่างรวมทั้งบ้านสวยที่เป็นคู่ ทำให้เอกสาดกกลายเป็นจุลเศรษฐีเศรษฐีย่อยๆ สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสว่าหากว่าเอกสาดกให้ทานในยามต้นนะถวายผ้าสาดกที่ตนเองนุ่งอยู่เนี่ยนะคะก็จะได้เป็นมหาเศรษฐีแห่งเมืองนะแต่ถ้าหากว่าให้ทานถวายทานในยามกลางคือมัชฌิมก็จะได้เป็นเศรษฐีเหมือนกับไม่ใช่จุลเศรษฐีนะเป็นเศรษฐีกระดุมพีแต่ว่าตัดสินใจให้ในยามสุดท้ายจึงได้เป็นเพียงจุลเศรษฐีหรือเศรษฐีน้อยๆ เห็นไหมคะผลในการให้ทานนั้นมีผลทันทีค่ะ